สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับคุณครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ เจอกันเป็นตอนที่ 6 แล้วครับ วันนี้คุณครูมีดินสอสีมาให้เยอะแยะเลยนะครับ ดินสอสีแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ครูมีดินสอสีถึง 13 กล่องนะ แต่ละกล่องมีดินสอสี 12 แท่ง เอ๊ะ รู้ได้ไงว่ามี 12 แท่ง นักเรียนดูครับ นะฮะมีตัวเลข 12 อยู่ใช่ไหมครับ บอกจำนวนดินสอสีในแต่ละกล่อง คุณครูมีดินสอสี 13 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง แต่เอ๊ะเกี่ยวอะไรกับการเรียนในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครูมีดินสอสี 13 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง ครูมีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่งกันนะ นักเรียนจะหาคำตอบยังไงครับ ดินสอสี 13 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้อย่างไรครับนักเรียน ตอบได้ไหมครับ เก่งมากเลย ดินสอสี 13 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้ 13 คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่ แบบนี้ครับนะครับ นักเรียนสามารถหาผลคูณให้คุณครูได้ไหมครับ ว่า 13 คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการหาผลคูณของจำนวน 2 หลัก กับจำนวน 2 หลัก โดยการตั้งคูณครับนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลัก การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 4 หลักมาแล้วนะครับ แต่วันนี้จะได้ความรู้เพิ่มครับในเรื่องของการคูณของจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลัก โดยการตั้งคูณครับ เราไปดูกันครับว่าเราจะหาผลคูณของ 13 คูณ 12 ได้อย่างไร ไปกันเลยครับผมนักเรียนสังเกตนะครับ ดินสอสี 13 กล่อง ครูแยกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรก ครูแบ่งดินสอสีออกมาเป็น 10 กล่อง กล่องละ 12 แท่ง ถูกไหมครับ จะมีดินสอสีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็น 10 คูณ 12 ถูกไหมครับ 10 มาจากไหนครับ 10 มาจากจำนวนดินสอสี 10 กล่อง กล่องละ 12 แท่งนั่นเอง อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่คุณครูแบ่งออกมา มีอยู่ 3 กล่องใช่ไหมครับ กล่องละ 12 แท่ง แบบนี้ครับนักเรียน อ๋อ คุณครูลืม 10 คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน 10 คูณ 12 เราสามารถหาได้จาก 1 คูณ 12 เท่ากับ 12 แล้วก็เติม 0 ไป 1 ตัวถูกไหมครับก็จะได้ผลคูณของ 10 คูณ 12 นั่นเองดังนั้น 10 คูณ 12 จึงเท่ากับ 120 แท่ง นะครับแบบนี้ เราไปดูในส่วนที่ 2 กันต่อครับนักเรียน ส่วนที่ 2 เรามีดินสอสีอยู่ 3 กล่อง กล่องละ 12 แท่งถูกไหมครับก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การคูณได้เป็น3คูณ12 3 มาจากไหนครับ3ก็คือจำนวนกล่องดินสอสี 12แล้วครับ คือจำนวนดินสอสีในแต่ละกล่องนั่นเอง แล้ว3คูณ12เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ1หลักคูณกับ2หลักจำนวน1หลักคูณกับจำนวน2หลักจะหาผลคูณยังไงดีครับนักเรียน เราเรียนเรื่องการตั้งคูณมาแล้วนะครับคุณครูก็แสดงให้นักเรียนดูแบบนี้เลยก็แสดงว่า3คูณ12เท่ากับ36นั่นเอง ดังนั้นดินสอสีในส่วนที่2ที่คุณครูแบ่งออกมาเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด36แท่ง นักเรียนตอบคุณครูได้ยังครับว่าเรามีดินสอสีอยู่ทั้งหมดกี่แท่ง ทำยังไงครับนักเรียน แน่นอนครับเราก็เอา จำนวนดินสอสีในกลุ่มที่1ซึ่งมีอยู่120แท่ง นะครับรวมกับจำนวนดินสอสีในกลุ่มที่2ซึ่งมีอยู่36แท่ง ดังนั้นคุณครูมีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่งครับ156แท่งนั่นเอง ต่อไปเลยครับ ครูจะแนะนำวิธีการหาผลคูณของ13คูณ12เท่ากับเท่าไหร่โดยการตั้งคูณครับนักเรียน เมื่อตะกี้คุณครูใช้วิธีการแบ่งออกเป็น2กลุ่ม ใช่ไหมครับแต่คราวนี้เรามาดูครับเชื่อมโยงมาสู่การตั้งคูณ จะตั้งคูณได้แบบไหนอย่างไรไปดูกันต่อเลยครับนักเรียน ครูนำ12เขียนไว้แบบนี้ครับตามด้วยเครื่องหมายคูณ แล้วก็แน่นอนที่สุดก็คูณกับ13 12เป็นจำนวน2หลัก13ก็เป็นจำนวน2หลักเขียน12ไว้ด้านบน13ไว้บรรทัดที่2แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคูณนักเรียนสังเกตนะครับเลขโดดในแต่ละหลักจะต้องเขียนให้ตรงกันนะครับ2อยู่ในหลักหน่วย2อยู่ในหลักหน่วย แบบนี้นะครับ2อยู่ในหลักหน่วยเขียนตรงกับ3ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกันเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันแบบนี้ พอเขียนตั้งคูณแบบนี้ได้แล้วเราก็เริ่มหาผลคูณกันได้เลยครับ นักเรียนสังเกตเมื่อกี้จำได้ไหมครับคุณครูแบ่ง กล่องดินสอสี 13 กล่องออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งมี 10 กล่อง อีกกลุ่มหนึ่งมี 3 กล่อง 13 ตรงนี้ก็คือจำนวนกล่องดินสอสีของเรานั่นเองนะครับ 13 มาจาก 10 กับ 3 เราสามารถกระจาย 13 เป็น 10 กับ 3 และทำยังไงต่อครับ เราก็นำ3คูณกับ 12 แบบนี้ครับ 3 ก็คือ 3 หน่วยตรงนี้นะครับ คูณกับ 12 3 คูณ 12 ก็คือจำนวนกล่องดินสอสีของกลุ่มที่ 2 มีอยู่ 3 กล่อง แต่ละกล่องมีดินสอสี 12 แท่ง 3 คูณ 12 เห็นไหมครับ 13 เรากระจายออกมาเป็น 10 กับ 3 นำ3ไปคูณกับ 12 3 คูณกับ 12 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน จำได้ไหมครับเมื่อกี้เท่ากับ 36 นั่นเอง ก็เขียน 36 แบบนี้ครับนักเรียน ได้ผลคูณเท่ากับ 36 ก็นำมาเขียนต่อ จาก 13 ได้เลย ขั้นต่อไปครับนักเรียน เมื่อคูณ 3 กับ 12 แล้ว ก็มี 10 ที่เราเหลืออยู่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ10 ก็คือจำนวน กลุ่มจำนวนดินสอสีของกลุ่มแรก ซึ่งมีดินสอสีอยู่ทั้งหมด 10 กล่อง 10 คูณกับ 12 นะครับ นำ10 คูณกับ 12 แบบนี้ครับ 10 คูณ 12 เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน เท่ากับ 120 จำได้ใช่ไหมครับ 10 คืออะไรครับ 10 ก็คือจำนวนกล่องดินสอสี 10 กล่อง 12 มาจากไหนครับ 12 ก็คือ จำนวนดินสอสีในแต่ละกล่อง ก็คือตรงนี้นี่เอง ตัวเลข 1 ในหลัก 10 ตรงนี้ก็คือ 1 10 10 ตรงนี้นะครับ 10 คูณกับ 12 ได้เท่ากับ 120 ก็นำ120 ไปเขียนต่อจาก 36 แบบนี้ครับ สังเกตครับนักเรียน เราต้องเขียน 120 ให้ตัวเลขในแต่ละหลักตรงกันนะครับ อย่างเช่น 36 มี 3 อยู่ในหลัก 10 มี 6 อยู่ในหลักหน่วย 120 มี 2 อยู่ในหลัก 10 มี 0 อยู่ในหลักหน่วย เราก็ต้องเขียน 0 ให้ตรงกับ 6 ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน 2 อยู่ในหลัก 10 ก็เขียนให้ตรงกับ 3 ในหลัก 10 เหมือนกัน ส่วน 1 อยู่ในหลักร้อย ก็ เขียนออกมาข้างหน้าแบบนี้ได้เป็น 120 ทำยังไงต่อครับนักเรียน กิจกรรมเมื่อตะกี้เราจำได้ใช่ไหมครับ เราก็เอาจำนวนดินสอสีในกลุ่ม ที่ 2 กับจำนวนดินสอสีในกลุ่มแรก 36 กับ 120 มาบวกกันเพื่อหาจำนวนดินสอสีทั้งหมด เราก็นำ36 กับ 120 มาบวกกันเลยครับ แบบนี้ครับนักเรียน ขั้นต่อไป นำผลคูณของ3คูณ12คือ36กับผลคูณของ10คูณ12คือ120มาบวกกัน ได้เป็น156แล้วก็เขียน156ต่อจาก120ได้เลยแบบนี้ ถูกไหมครับสังเกตนะครับเลขโดดในแต่ละหลักของ156จะเขียนตรง หลักนะครับตรงกับหลักของหลักหน่วยหลัก10หลักร้อย6ก็อยู่ในหลักหน่วยก็เขียนให้ตรงกับ0ในหลักหน่วย5อยู่ในหลัก10ก็เขียนให้ตรงกับ2ที่อยู่ในหลัก10 1อยู่ในหลักร้อยก็เขียนให้ตรงกับ1ที่อยู่ในหลักร้อยบรรทัดบนแบบนี้เขียนให้ตรงหลักนะครับนักเรียน เราได้แล้วนะครับผลคูณ13คูณ12เท่ากับ156นั่นเอง นะครับเก่งมากครับสรุปว่าคุณครูมีดินสอสีทั้งหมด156แท่ง ยากไหมครับนักเรียนการหาผลคูณของจำนวน2หลักคูณกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณ เดี๋ยวเราไปทบทวน วิธีการหาผลคูณอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับนักเรียน ข้อนี้เลย เมื่อตะกี้13คูณ12แต่อันนี้เจอ12คูณ13ผลคูณจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เริ่มจาก12คูณ13หมายความว่ายังไงครับนักเรียน12คูณ13หมายถึง12กลุ่ม กลุ่มละ13ถูกไหมครับมีอยู่ทั้งหมด12กลุ่มกลุ่มละ13ครูขออนุญาตใช้แผ่นตารางหน่วยแผ่นตาราง10แทน นะครับ จำนวนกลุ่มกับจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มมีอยู่ทั้งหมด12กลุ่มจริงไหมลองดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีทั้งหมด12กลุ่ม กลุ่มละเท่าไหร่ครับนักเรียนลองดูกลุ่มแรกครับมีอยู่1 10มีอยู่3หน่วยกลุ่มแรกมีอยู่1 10กับ3หน่วยหรือ13นั่นเองก็แสดงว่าเรามีอยู่ทั้งหมด12กลุ่มกลุ่มละ13ซึ่งเขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็น12คูณ13นั่นเอง และ12คูณ13เท่ากับเท่าไหร่เราไปดูกันครับคุณครูก็ทำเหมือนเดิมครับขอแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มแบบนี้ครับกลุ่มแรก แบ่งออกเป็น10นะฮะ10กลุ่มกลุ่มละ13นี่คือส่วนแรกที่คุณครูแบ่งออกมานะครับมีอยู่10กลุ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีอยู่10กลุ่มกลุ่มละ13อีกส่วนหนึ่ง มีอยู่2กลุ่มกลุ่มละ13แบบนี้ครับครูแบ่งออกเป็น2ส่วนแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆกับกล่องดินสอสีเมื่อกี้ก็แบ่งออกเป็น2กลุ่มเหมือนกัน นะครับเอาละ ไปดูส่วนแรกครับนักเรียน ส่วนแรกเราบอกว่าเรามีอยู่10กลุ่มกลุ่มละ13เขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็น10คูณ13นั่นเอง10กลุ่มกลุ่มละ13ก็คือ10คูณ13แล้ว10คูณ13เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน หาผลคูณได้ไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับก็เอา1คูณกับ13ได้13และเติม0ต่อท้าย1ตัวได้เป็น130นั่นเองเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกของเราหรือส่วนแรกของเรานะครับทั้งหมดเนี่ย ก็มีอยู่ทั้งหมด130นะครับเราไปดูส่วนที่2บ้างส่วนที่2มีอยู่2กลุ่ม กลุ่มละ13 2กลุ่มกลุ่มละ13เขียนอยู่ในรูปการคูณได้เป็น2คูณ13ถูกไหมครับ แล้ว2คูณ13เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน นักเรียนหาผลคูณได้ไหมครับ1หลักคูณ2หลัก เรียนผ่านมาแล้วนะครับทำยังไงครับนำ2จินตนาการนึกตามไปด้วยนะครับนักเรียน2คูณกับ3หน่วยได้6หน่วย2คูณกับ1 10ได้2 10ก็ได้เป็น26ถูกไหมครับ แบบนี้เลยนะครับนักเรียนเก่งแล้วคิดในใจนะครับ2คูณ3หน่วยได้6หน่วย2คูณ1 10ได้2 10ได้ผลคูณเป็น26อย่างนี้เนี่ยครับเอาละ พอได้แบบนี้แล้วทำยังไงต่อครับนักเรียน ดังนั้น12คูณ13ก็ได้เท่ากับ130บวกกับ26นะครับเอา จำนวน ของทั้งสองส่วนเนี่ยมารวมกัน130มาจากไหนครับ130นะครับมาจาก10คูณ13 26มาจากไหนมาจาก2คูณ13แบบนี้ครับแล้วสรุปว่า12คูณ13เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ156นั่นเอง นักเรียนนึกภาพนี้ไว้นะครับแล้วเราไปดูครับว่า12คูณ13เราใช้วิธีการตั้งคูณจะมีวิธีการอย่างไรจำภาพนี้ไว้ให้ดีนะครับนักเรียนไปต่อเลย เอาละ เราเขียนโดยการตั้งคูณได้แบบนี้ครับคุณครูเขียน13ไว้บรรทัดบนแบบนี้ครับ ต่อด้วย เครื่องหมายคูณ แล้วก็ตามด้วย12แบบนี้ครับ นะครับนักเรียนเอาละ ขั้นที่1ทำยังไงครับ นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ12ครูกระจายออกมาเป็น10กับ2 10ก็คือ10กลุ่มแบบนี้นะครับนี่ไงครับ10กลุ่ม นะครับ2มาจากไหนก็คือ2กลุ่มตรงนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้น12ครูกระจายออกมาเป็น10กับ2แล้วทำยังไงต่อครับนักเรียน ก็ นำ2คูณกับ13ก่อนเลยครับ2กลุ่มกลุ่มละ13คือส่วนนี้นะครับ2กลุ่มกลุ่มละ13ก็คือ2คูณ13นั่นเอง2คูณ13เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนจำได้นะครับเมื่อกี้ได้เท่ากับ26ก็นำ26ไปเขียนต่อท้ายจาก12ได้ แบบนี้ครับอย่าลืมนะครับเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันนะครับหลักหน่วยก็ให้ตรงกับหลักหน่วยหลัก10ก็ให้เขียนให้ตรงกับหลัก10ของจำนวนอื่นๆนะครับเอาละ เราหา จำนวนของกลุ่มนี้แล้วเรียบร้อยของส่วนนี้แล้วเรียบร้อยต่อไปทำยังไงครับก็นำ10ก็คือตัวเลขข้างหน้านี้นะครับที่คุณครูเอาตัวเมาส์วางไว้ตรงนี้ครับนี่คือ10เนาะ1 10 10คูณกับ13เมื่อตะกี้2คูณกับ13อันนี้อยู่ในหลัก10ก็เป็น10คูณ13 10คูณ13ก็คือส่วนนี้นี่เองนักเรียน ก็คือ10กลุ่มกลุ่มละ13 10กลุ่มกลุ่มละ13ก็คือ10คูณกับ13แบบนี้ครับนักเรียน นะครับ แล้วก็10คูณ13 10คูณ13เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน130ก็เขียน130ไว้แบบนี้ครับ ลำดับถัดไปทำยังไงต่อครับนักเรียน ก็ หาผลบวกของ26บวกกับ130ใช่ไหมครับเอา ทั้งสองส่วนนี้มาบวกกัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน26บวก130ก็ได้เท่ากับ156ก็เขียน156ต่อ มาแบบนี้เลยครับ เขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันนะครับนักเรียนเราได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ12คูณ13เท่ากับ156นั่นเอง ยากไหมครับการหาผลคูณของจำนวน2หลักคูณกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณ ทำได้แบบนี้นี่เองเอาละ เราไปดูตัวอย่างกันต่อเลยครับนักเรียน มาถึงตรงนี้ก่อนครับนักเรียนคุณครูจะสรุป วิธีการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักให้นักเรียนดูก่อนก็คือการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักเนี่ยหาผลคูณโดยกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลักแล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่งเช่นเมื่อกี้13ครูกระจายเป็น10กับ3ใช่ไหมครับแล้วก็เอา3ไปคูณกับ12แล้วก็เอา10ไปคูณกับ12แล้วเอาผลคูณที่ได้มาบวกกันแบบนี้หรือครูจะกระจาย12ออกมาเป็น10กับ2ก็ได้แล้วนำ2ไปคูณกับ13แล้วนำ10ไปคูณกับ13เอาผลคูณที่ได้ทั้ง2ส่วนนี้มาบวกกันได้เป็น156ไม่ว่าจะกระจายจำนวนไหนนะนักเรียนผลคูณที่ได้เป็นยังไงครับยังคงเท่าเดิมนะครับไม่ว่าจะกระจายจำนวน2หลักจำนวนแรกหรือจะกระจายจำนวน2หลักจำนวนที่2ผลคูณที่ได้ ยังคงเท่าเดิมนั่นเองเอาละนักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ เอาละเรามาฝึกทำข้อนี้กันครับนักเรียน32คูณ14เท่ากับเท่าไหร่ วาง 14 ไว้บรรทัดบนแบบนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคูณ แล้วก็เขียน 32 ให้แต่ละหลัก ให้เลขโดดในแต่ละหลักตรงกัน ครูเลือกที่จะกระจาย 32 ออกเป็น 30 กับ 2 แบบนี้ครับ แล้วก็ยังไงต่อครับ จะให้เวลานักเรียนได้ฝึกทำด้วยตนเองนะครับ ครูบอกว่าครูกระจาย 32 เป็น 30 กับ 2 ครูจะให้นักเรียนได้ลองฝึกคูณโดยการตั้งคูณเองก่อนนะครับ โดยการหยุดคลิปนี้ไว้ชั่วคราวก่อนครับนักเรียน เมื่อทำเสร็จแล้วก็มากดปุ่มเล่นต่อเพื่อมาดูว่าสิ่งที่นักเรียนทำกับสิ่งที่คุณครูจะทำให้นักเรียนดูเนี่ยตรงกันไหมและผลคูณเท่ากันหรือเปล่า เริ่มเลยครับ โอเคครับ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำเสร็จแล้วนะครับ ไปดูกันครับว่านักเรียนเขียนแสดงวิธีทำการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณได้ถูกต้องไหมนะครับ แล้วได้ผลคูณตรงกับคุณครูหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ ครูบอกว่าครูกระจาย 32 เป็น 30 กับ 2 ครูก็เริ่มนำ2คูณกับ 14 ใช่ไหมครับ นำ2คูณกับ 14 2คูณ14 ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน2คูณ14 ได้ 28 นะครับ เท่ากับ 28 ครูก็เขียน 28 ไว้แบบนี้ครับ ขั้นต่อมาทำยังไงครับนักเรียน ก็นำ30 นะ 3 อยู่ในหลัก 10 นำ30 คูณกับ 14 นำ30 คูณกับ 14 แบบนี้ครับ แล้ว 30 คูณกับ 14 ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน นะครับ นักเรียนได้ เรียนรู้เรื่องการคูณ 30 คูณ 14 มาแล้วนะครับ ก็นำ3 คูณกับ 14 ได้ 42 และเติม 0 ต่อท้าย 1 ตัว ก็จะเป็นผลคูณของ 30 คูณ 14 นั่นเอง ซึ่งได้ผลคูณเป็น 420 เราก็เขียน 420 ต่อกันแบบนี้เลยครับนักเรียน อย่าลืมนะครับ เลขโดดในแต่ละหลักเขียนให้ตรงกันนะครับ เขียนในแต่ละหลักให้ตรงกัน 0 อยู่ในหลักหน่วย ก็เขียนให้ตรงกับ 8 ซึ่งอยู่ในหลักหน่วย 2 อยู่ในหลัก 10 ก็เขียนให้ตรงกับ 2 ที่อยู่ในหลัก 10 ส่วน 4 อยู่ในหลักร้อยก็ขยับมาด้านหน้า ด้านซ้ายอีก1ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ได้แบบนี้ ทำยังไงต่อครับนักเรียน นำ28 บวกกับ 420 ถูกไหมครับ แล้วได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน ได้เท่ากับ 448 28 บวก 420 มีผลบวกเท่ากับ 448 เราก็เขียน 448 ได้แบบนี้ สรุปว่า คำตอบของเราก็คือ 448 คือผลคูณของ 32 คูณ 14 นั่นเอง เอาละเรียนรู้มาพอสมควรแล้วนะครับ เราก็มาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันครับนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้อะไรไปบ้างเอ่ย มาดูกันครับ แบบนี้ครับนักเรียน การหาผลคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณทำได้โดยกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งตามค่าประจำหลัก แล้วนำไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง โดยเริ่มจากหลักหน่วยและหลักสิบตามลำดับ แล้วนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน อย่างเช่นตัวอย่างนี้ ครูกระจาย 13 เป็น 10 กับ 3 แล้วก็นำ3ไปคูณกับ 12 นำ10 ไปคูณกับ 12 เอาผลคูณที่ได้ทั้ง2อย่างเนี้ย มาหาผลบวก ก็จะได้ผลคูณของ 13 คูณ 12 นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะครับ จะได้เก่งๆมากขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ